อาชีพสถาปนิกเรียนจบมาแล้วทำอะไร แล้วจะตกงานไหมเศรษฐกิจแบบนี้ วันนี้เรามาดูกันครับ เอาล่ะครับ เข้าเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมา พูดเรื่อง ของอาชีพสถาปัตย์ของเราอะนะครับ ว่า หนึ่ง จบมาแล้วเราทำงานอะไรกัน แต่ละสาขาเนี่ยเขาทำงานอะไร เราสร้างบ้านกันรัวๆเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็สองเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันจะตกงานไหม ใครเขาจะรับเข้าทำงานนะครับ แล้วคนที่จบมาเป็นดารานักร้องคือยังไงฮะ หางานไม่ได้แล้วก็มาทำแบบนั้นเหรออ่า ข้อที่สามนะครับ อ้าว กูตัดสินใจละ จะเรียนสถาปัตย์นี่แหละนะ ทีนี้มันจะเริ่มยังไงดีนะครับ ต้องใช้อะไรสอบบ้างนะครับ เข้าที่ไหนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ แต่ว่าหัวข้ออื่นๆนอกจากนี้เนี่ย ก็พี่ก็จะมีทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าน้องๆสนใจนะครับ <laughs> อย่างเช่น เรียนสถาปัตย์หนักไหมยากไหม หนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำคลิปแยกออกมาให้อีกนะครับ แล้วก็นะครับ แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเงื่อนไขในการรับนะครับ ยังไงบ้าง ต้องใช้อะไรสอบบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำคลิปแยกออกไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นภาพรวม ภาพรวมของว่าเราจบมาแล้วทำงานอะไรนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ เอาล่ะ ในส่วนของสาขาอาชีพเนี่ย พี่จะยึดจากตัวของสาขาภาควิชาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของอาชีพอยู่แล้วในเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่น ภาคปกติเนี่ยเราก็จะมีเป็นสถาปัตย์หลักนะครับ สถาปัตย์ภายใน สถาปัตย์ภูมินะครับ ก็คือ landscape สถาปัตยกรรมไทยนะครับ แล้วก็ Industrial Design นะครับ แล้วก็ ออกแบบสถาปัตย์ผังเมืองนะครับ ในส่วนของ ภาคอินเตอร์นะครับ ก็จะมีตัวสถาปัตย์ตัว interior ตัว landscape เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Industrial Design แล้วก็มี Urban Design นะครับ ซึ่งแต่ละภาควิชาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดอาชีพของเราในเบื้องต้นอยู่แล้วนะ อย่างเช่นว่า อันนี้ <laughs> พี่เอาภาพประกอบมาให้ดูก็คือแบบว่าน้องๆก็จะได้ เห็นเป็นเบื้องต้นนะนะว่าตัวงานของสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในพวกแบบที่น้องๆที่เรียนสถาปัตย์นะครับ คือตัวของวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ย ชื่อมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ คือมันเน้นไปที่ตัวสถาปัตยกรรมและโครงสร้างนะครับ แล้วก็ภาพรวมคือถ้าให้พูดแบบ กระชับที่สุดคือการออกแบบภาพภาพใหญ่นะครับของตัวอาคารนะครับ การวางผังนะครับ ในส่วนของ ประโยชน์การใช้สอยรวมไปถึงความงามของตัวอาคาร แต่ใน scope ที่เล็กลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานออกแบบ interior นะครับ ที่จะมาโฟกัสในรายละเอียดนอกจากการวางผังแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของว่าเอาแล้ว lighting ตรงนั้นแสงตรงนี้ตรงนั้นเป็นยังไงนะครับ โซฟาที่เราใช้จะมีรูปร่างยังไง ผ้าบุนุ่มขนาดไหนนะครับ ควรจะมีรูปทรงแบบไหนนะครับ เคาน์เตอร์ควรจะสูงเท่าไหร่อะไรยังไง หินจะต้องใช้หินวัสดุอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ คือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดที่ มันจะลึกซึ้งลงไปในส่วนของการตกแต่งภายในนะครับ แต่ว่าในส่วนของสถาปนิกที่เรียน Interior Architecture เนี่ยก็จะเรียนในส่วนของสถาปัตย์หลักมาด้วยนะครับ มันเลยทำให้รู้ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นของ Part Landscape นะครับ Part Landscape เนี่ย Landscape ไม่ได้เพียงแค่ออกแบบสวนนะครับ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับต้นไม้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวของนักออกแบบ Landscape เองเนี่ยยังคงทำงานที่มันเกี่ยวโยงนะครับกับ space ที่อยู่ภายนอกอาคารนะครับ แล้วก็ space ที่เชื่อมระหว่างภายในและภายนอกนะครับ ต้นไม้ก็เป็นส่วนองค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ที่เป็นผลงานที่ Landscape Architect เนี่ยมักจะมีความเชี่ยวชาญนะครับ และหยิบนำมาใช้เพื่อที่จะประสานพื้นที่ภายในและภายนอกอาคารนะครับ ซึ่งงานของ Landscape เนี่ยนอกจากงานออกแบบสวนแล้วเนี่ยพื้นที่สาธารณะหลาย ๆ อย่างก็ยังต้องพึ่งพานักออกแบบ Landscape นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรมไทยนะครับ ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้น้องๆก็จะต้องเรียนนะครับ นอกจากการวาดภาพลายไทยนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยยังมีโครงสร้างต่างๆที่เป็นนะครับ เป็นวัฒนธรรม เป็นสมบัติของชาติเรานะครับ ที่แบบว่าถูกถ่ายทอดต่อกันมาจาก generation สู่ generation นะครับ ต่อมาภาควิชายอดฮิตนะครับ ก็คือ Industrial Design ภาควิชาออกแบบอุตสาหกรรมเนี่ยสากกระเบือยันเรือรบนะครับ คือสามารถมีความสามารถในการทำได้หลากหลายมาก ตั้งแต่งาน graphic design นะครับ ไปยันงาน Product Design นะครับถ้วยไหจานชามโลหะนะครับ ผ้านะครับ งานไม้นะครับ งานเซรามิกนะครับ ได้จับหมดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนักออกแบบที่จบทางด้านออกแบบอุตสาหกรรมมาเนี่ยจะมีความสามารถที่หลากหลายสุดๆนะครับ ต่อมาก็คือภาควิชาภาคและผังเมืองนะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ popular มาก แต่ที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับภาควิชาผังเมืองอย่างมากนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทในภาพใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่า landscape ออกไปอีกนะครับ เป็นการวางผังนะครับ ถ้าเราว่าโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเราว่าใหญ่แล้วนะครับ ก็ urban ก็จะใหญ่ไปกว่านั้นอีกนะครับ ต่อมานะครับ คือคำถามยอดฮิตเป็นเหตุผลที่พี่เนี่ยต้องมาทำคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ คือเรียนจบสถาปัตย์มาเนี่ยจะตกงานไหมนะฮะ พี่พยายามทำเนื้อหาให้มันกระชับนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยฟังได้แบบเข้มข้นและเร็วนะฮะทำไมเราถึงตกงานนะครับ ในส่วนของการเป็นสถาปนิกนะครับ เรามีสองอย่างนะครับ คือปัจจัยที่ควบคุมได้และปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจดี เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย มันเป็นวัฏจักรของมัน น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ เวลาที่เศรษฐกิจดีเนี่ยครับ ใครก็มีงานนะฮะกำลังซื้อมันเยอะนะฮะ แต่พอเศรษฐกิจมันไม่ดีอะครับกำลังซื้อของผู้คนมันถดถอยลดลงนะครับ บริษัทต่างๆเขาก็มีงานลดลงนะครับ หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะเบิกงวดจ่ายของงานต่างๆได้นะครับ สิ่งที่เขาต้องทำต่อมา ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยากทำหรอกก็คือการหยุดชะลอโปรเจกต์นะครับหรือว่าหยุดจ้างนักออกแบบนะครับหรือว่านักออกแบบที่มีประสบการณ์น้อยอะไรพวกนี้นะครับเขาก็อาจจะต้อง retire อันนี้ภาพตอนที่พี่เรียนจบมาใหม่ๆเลยนะครับ พี่นะครับทำงานกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทออกแบบโรงแรมนะครับแล้วก็โรงแรมที่เขาออกแบบเนี่ยจะมีลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นคนต่างชาตินะครับเป็นโรงแรม chain ใหญ่ๆเป็นพวกแบบเครือที่น้องๆจะเห็นตามใจกลางเมืองนะครับทีเนี้ยตอนปีที่พี่เรียนจบมันเกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับซึ่งเราเรียกเราจะได้ยินคำว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับซึ่งมันส่งผลกระทบกับประเทศไทยไม่ได้มากมายนักนะครับแต่ที่ส่งผลกระทบมากๆคือพวกต่างชาตินะครับและพวก chain โรงแรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องชะลอโปรเจกต์พอชะลอโปรเจกต์เนี่ยบริษัทที่พี่เข้าไปทำงานเนี่ยเขาก็เบิกเงินไม่ได้พอเขาเบิกเงินไม่ได้เขาก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมีตังจ่ายลูกน้องได้ไม่คล่องมือนึกออกไหมครับก็จะต้องมีการลดจำนวนพนักงานออกไปนะครับแต่ก็โชคดีที่พี่ไม่ใช่หนึ่งในคนที่ถูกลดนะฮะก็ยังอยู่อยู่ต่อไปได้นะครับจนออกมาทำเป็นของตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งนี้เราควบคุมไม่ได้นะครับมันเป็นวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ และถามว่า หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นมันผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้น การจ้างงานมันกลับมานะครับปริมาณงานมันกลับมาจนเรียกได้ว่ามันล้นเลยทีเดียวนะฮะ นั่นหมายความว่าในช่วงที่เศรษฐกิจมันดี นะครับไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย คุณมีงานนะฮะมันหางานง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่ตกงานนะครับเพียงแต่ว่าจะมีบางคนที่ตกงานนะครับทีนี้เราจะมาสู่ปัจจัยที่สองละ คือปัจจัยที่เราควบคุมได้นะครับปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็คือในเรื่องของผลงานของเรานะครับผลงานของเราเนี่ยก็คือฝีมือนั่นแหละไม่ต้องอธิบายเยอะเลยอะนะครับคือว่าถ้ามีตัวเลือกให้น้องนะครับ หนึ่งร้อยคนนะครับ มีคนที่ผลงานยอดเยี่ยมอยู่ยี่สิบคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจจะต้องลดปริมาณพนักงานร้อยคนเนี่ย ให้เหลือแค่ยี่สิบคน น้องก็ต้องเลือกคนที่ผลงานเยี่ยมถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันดีนะครับงานมันล้นนะครับยังไงก็ต้องจ้างอ่ะเพราะงานทำไม่ทันนะครับอีกแปดสิบคนที่ฝีมืออาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมเนี่ยยังไงก็มีงานแต่ถึงเวลาวิกฤตเนี่ยคนที่มีงานเนี่ยคือคนที่มีผลงานมากกว่านะครับโลกมันเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะครับหรือแม้แต่อาชีพที่เราไม่คิดว่ามันจะตกงานได้นะครับมันยังตกงานได้เลยอย่างเช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายการบินนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า ที่พี่ทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่อาชีพอย่างในสายการบินเนี่ยที่แบบคนแบบเชื่อมาตลอดหลายสิบปีว่ามีความมั่นคงสูงนะครับยังเกิดวิกฤตของอาชีพได้เลยนะครับไม่ใช่แค่อาชีพสายการบินนะครับแต่ว่าอีกหลายๆอาชีพเนี่ยในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแต่ละครั้งเนี่ย จะแตกต่างกันออกไปนะครับและแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเกิดโอกาสใหม่ๆสำหรับทุกคนเสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมได้เนี่ยก็คือผลงานของเราฝีมือของเรานะครับมันเลยทำให้พี่เนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมาโฟกัสตรงนี้เหตุผลที่มีที่พี่มาทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเพราะว่ามีน้องมาคอมเมนต์นะครับในช่องนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในใน Facebook นะครับว่าแบบ เรียนเรียนมาแล้วจะไปสมัครงานที่ไหนได้นะครับคือน้องครับ ใจเย็นๆครับ เราหันกลับมาดูตัวเราเองก่อนไหมว่าเรามีความเก่งพอให้เขาจ้างหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้มีผลงานที่ดีพอเนี่ยต่อให้เราไม่ใช่อาชีพสถาปนิกต่อให้เป็นวิศวกรนะครับหรือต่อให้น้องนะครับทำอาชีพเป็นอ่า เป็นเป็นหมอก็ได้นะครับน้องจะเปิดคลินิกสัตวแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคลินิกสัตวแพทย์ของน้องเนี่ยมี มีชื่อเสียงเรียงนามที่ดีคือพูดง่ายๆว่า อ่ามีชื่อเสียงทางด้านผลงานของหมอที่ดีเนี่ย ยังไงก็มีการบอกต่อเยอะน้องก็สามารถประสบความสำเร็จในอาชีพสัตวแพทย์ได้นะครับเป็นต้นนะฮะไม่ใช่แค่อาชีพสถาปนิกหรือนักออกแบบนะครับที่จะประสบปัญหากับ การตกงานหรือไม่มีงานนะครับแต่คนที่เก่งแล้วมีฝีมือนะครับ ในวิกฤตเนี่ย จะมีปัญหาน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ นั่นหมายความว่าคนที่มีผลงานมีความสามารถมีความอดทนมากกว่า ก็จะได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าในทุกๆสาขาอาชีพเลยครับนะรวมไปถึงแบบความสามารถในการปรับตัวที่มากกว่าคนทั่วไปด้วยครับ นะก็จะไปสู่สไลด์ต่อไปนะครับสไลด์หนึ่งพี่อธิบายนานมากนะครับก็ไปสู่สไลด์ต่อไปนะครับคือความสามารถในการปรับตัวนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จบสถาปัตย์แล้วจะเป็นสถาปนิกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่น้องจะเอาความรู้ทางด้านการออกแบบไปใช้กับอย่างอื่น นะครับ และไม่ใช่เพราะว่าทำงานสถาปัตยกรรมไม่ได้เลยไม่ทำอาชีพสถาปนิกนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าบางครั้ง เราอาจจะเจออะไรที่มันเหมาะกับตัวเราเองมากกว่านะครับถึงแม้ว่าเราจบสถาปัตย์มาก็ตามเราเป็นสถาปนิกที่เก่งด้วยนะ นะมีแต่คนยอมรับเฮ้ยแต่วันหนึ่งเราเจออาชีพที่มันใช่อ่ะนะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนไปทำในอาชีพที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเหมาะกับตัวเรานะครับซึ่งไม่ผิดไม่แปลกนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นแบบพวกรุ่นพี่นะครับที่เรียนจบสถาปัตย์มานะครับแล้วก็เป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงนะครับ ซึ่ง ต้องต้องยอมรับจริงๆว่ามีเยอะนะครับเพราะว่าสถาปัตย์เนี่ย คือพื้นเพเดิมของคนที่จะมาเรียนสถาปัตย์อยู่แล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าเขาต้องมีความชอบในงานศิลปะ นะครับชอบในความสวยความงามเป็นต้นนะครับซึ่งมันก็นำพามาซึ่งเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาอ่ะเขาอาจจะแบบชอบความงามแต่เขาชอบดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็นำพาให้เขากลายไปเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่เราได้เรียนนะครับตลอดห้าปีที่อยู่ใน คณะสถาปัตย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่อาคารนะครับบ้านเรือนไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่มันเป็นความสามารถในการวางแผนวางผังดีไซน์แล้วก็ เอาความงามเนี่ยเข้ามา merge รวมกับสิ่งต่างๆที่เป็น logic เหล่านั้นนะครับมันเลยทำให้เด็กที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยมักจะมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบแต่ก็มีความขบถในตัวบางอย่างนะครับซึ่งเป็นขบถในทาง positive นะครับไม่ใช่ขบถแบบในทางแบบในทางแง่ร้ายนะครับแต่ว่าจะมีความมีความกล้าในการที่จะนำเสนออะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่นะครับแต่ว่าก็มีประโยชน์ด้วยเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ว่าน้องจะจบจากมหาลัยไหนก็ตามแล้วก็จะจบจากภาควิชาไหนก็ตามแต่ทุกๆคนที่เรียนจบ คณะสถาปัตย์เนี่ยมักจะถูกสอนแบบนี้นะครับและได้สิ่งนี้ติดตัวมาก็คือความสามารถในการ adaptation นะครับปรับตัวให้เข้ากับโปรเจกต์ต่างๆปรับตัวให้เข้ากับงานต่างๆเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยความสามารถในการออกแบบที่เรามีอยู่เนี่ย ไปสวมเข้ากับกิจกรรมต่างๆมันเลยทำให้แต่ละคนเนี่ยออกมาอาจจะคลอดออกมาจากคณะสถาปัตย์เหมือนกันแต่ไม่ใช่สถาปนิกทุกคนนะครับบางคนอาจจะไปเป็นเจ้าของกิจการไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับแต่ก็เอาดีไซน์เข้าไปใส่นะครับไปออกแบบ แฟชั่นดีไซน์เป็นของตัวเองทำร้านเสื้อผ้าเอาความสามารถในการออกแบบของตัวเองเข้าไปใส่นะครับหรือแม้แต่นะครับจะไปทำอาชีพอื่นเลยนะครับแล้วก็เอาความรู้ความคิดนะครับระเบียบในการความสามารถในการจัดระเบียบในหัวแล้วก็ขบถมันออกมาเป็นงานออกแบบบางอย่างนะครับ นำเสนอออกไปให้มันเหมาะสมกับตัวของแต่ละคนนะครับ มันเลยทำให้นักออกแบบเนี่ยอาชีพเนี่ยมันไม่จำกัดอยู่แค่ว่าจะต้องมาสร้างบ้านอันนี้คือความสามารถในการปรับตัวซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ย จะเรียนรู้ได้เองนะครับหลังจากที่เข้ามาสัมผัสในคณะนี้แล้วแต่พี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคณะอื่นเขาปรับตัวไม่ได้นะครับเขาก็โดดเด่นในแบบของเขานะโอเค ตัดสินใจแล้ว ว่าจะเรียนสถาปัตย์เนี่ยวะ และมันต้องเตรียมอะไรบ้างเราต้องมีอะไรบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่รู้น้องต้องรู้นะครับสำคัญมากๆวิชาอะไรที่ต้องใช้สอบและใช้สมัครสิ่งอะไรบ้างนะครับสอง เหลือเวลาอีกเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับ และก็สาม แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตัดสินใจเรียนไปแล้ว มันใช่หรือไม่ใช่ตัวเรา นะครับอันนี้โคตรสำคัญนะครับมันก็เลยเข้ามาสู่สไลด์ต่อไปนะครับและงานขายกำลังมานะครับเตือนกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ต้องใช้สอบนะครับ ความถนัดทางสถาปัตยกรรม pat สี่นะครับ หรือถ้าเป็นภาคอินเตอร์นะครับ ก็จะใช้ตัว ซี ยู แท็ก นะครับ วิชาสามัญนะครับ ซึ่งจริงๆทุกวิชาสำคัญนะครับ แต่พี่จะให้เน้นเลขฟิสิกส์และภาษาอังกฤษนะครับ เพราะในทุกๆปีเนี่ยมักจะมีสัดส่วนคะแนนที่สูงกว่าวิชาสามัญอื่นนะครับ แต่ที่สูงสุดเสมอก็คือตัวถาปัตย์นะครับ ตัว pat สี่นะครับ และนะครับแฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้อง มีและต้องเก่งให้ได้นะครับ ซึ่ง Born to be Art เรามีสอนแน่นอนครับ แล้วก็ รับประกันว่าน้องๆจะได้ความรู้แบบจัดเต็มนะครับ จากที่ Born to be Art นะครับ พี่ๆทุกคนจะเข้ามาเอาใจใส่น้องๆนะครับ เค้นน้องๆ เค้นศักยภาพน้องๆออกมานะครับ แต่ว่าน้องก็ต้องช่วยด้วยนะ คือต้องขยัน ทำการบ้านนะครับ เพราะว่าการบ้านแล้วก็ตัววิตัวสิ่งต่างๆที่พี่สอดแทรกเข้าไปในวิชาที่สอนเนี่ย มันถูกออกแบบมาแล้วว่าเอาไว้ทำให้เราเนี่ย มีฝีมือที่พัฒนาขึ้นและพร้อมสอบ พร้อมที่จะทำตัว portfolio แล้วเข้าไปเรียนในมหาลัยเนี่ย เราดึงออกมาใช้ได้เลย เพราะว่าในมหาลัยเขาไม่สอนซ้ำนะครับ อย่างเช่นวิชาการ sketch perspective อะไรพวกนี้เข้าเข้าไปในมหาลัยนะครับ สิ่งที่น้องจะได้นะครับ คือโจทย์เขาจะไม่มาสอนว่าโจทย์นี้ทำยังไงนะครับ เขาจะเอาโจทย์มาให้น้องแล้วบอกว่าน้องจงทำมาให้ได้ ฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยน้องจะต้องเรียนให้มันเป็นก่อนที่จะเข้ามหาลัยนะครับนะ เหลือเวลาเท่าไหร่ก็คือตรงตัวนั่นแหละนะครับ คนที่อยู่ม สี่นะครับ กับคนที่อยู่ม หก คือระยะเวลาการเตรียมตัวที่แตกต่างกันเนี่ยมันนำพามาซึ่งความกดดันนะครับที่ไม่เท่ากัน แน่นอนว่าม สี่ กดดันน้อยมีเวลาเยอะ แต่ก็อาจจะทำให้เด็กหลายๆคนนะครับ อันนี้พี่บอกตรงๆเลยนะ จากสอนมาสิบกว่าปีเนี่ย เด็กหลายๆคนละเลยก็เพราะว่ามันมันมีเวลาเยอะนั่นแหละ แต่เด็กม หกนะครับ บางคนนะครับ มันเครียดก็จริง มันเครียดมาก แต่ว่า กลายเป็นว่าใช้เวลาเรียนแป๊บเดียว มันสอบได้เว้ยเฮ้ย นะฮะ เพราะว่าความกดดันก็มีผลทางด้านลบก็จริง แต่มันก็มีผลด้านบวกด้วยนะครับ คือความ เขาเรียกว่าความทะเยอทะยานของเรามันจะพุ่งกระฉูดออกมาในช่วงเวลาที่เรามีเวลาจำกัดนะครับ แต่ไม่ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ให้มาเรียนกันตอนม หกนะครับ เสี่ยงเกินไปนะครับ พยายามถ้าเกิดว่ารู้ตัวตั้งแต่ม สาม ม สี่นะครับ ก็มาฝึกฝนได้นะครับ จะได้ไม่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 กระชั้นชิดมากนัก เวลาเราใกล้สอบ ต่อไปก็คือ แล้วเราจะจัดสรรเวลายังไงดี ไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับ คือ น้องต้องรู้จักการวางแผนครับ ถ้าวางแผนไม่เป็นนะครับ มาที่ Born to be Art นะครับ เดี๋ยวจัดสรรเวลาให้นะฮะ ขายของสักหน่อย ขายของ นะครับ ต่อมานะฮะ สิ่งที่ทุกคนมีเท่ากันคือเวลานะครับ จริงหรือเปล่านะครับ พี่จะบอกเลยว่า จริงครับ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าน้องม สี่ กับม หก เนี่ยมา รู้ตัวพร้อมกันว่าชอบสถาปัตย์นะครับ แต่ว่า น้องม หก ยังไงก็ มีความกดดันมากกว่านะ ต่อไปนะครับ และจะรู้ได้ยังไงว่าชอบนะครับ ว่าเนี่ยเป็นตัวตนของเรา พี่ก็แนะนำนะครับว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ Born to be Art นะครับ ที่ Born to be Art นะครับ เรามีคอร์ส Start Art and Design ซึ่งเราจะสอนให้น้องๆเนี่ยได้เห็นภาพรวมนะครับของแต่ละสาขาวิชาก่อนนะครับ ก่อนที่น้องจะเอาตัวเองเข้าไปสิงอยู่กับมันนะครับ เป็นเวลา สี่ห้า ปีนะครับทำให้น้องเนี่ย รู้ว่าน้องเนี่ยเฮ้ย เราชอบ interior ว่ะ เราไม่ได้ชอบตัวสถาปัตย์หลักนะครับ เราชอบสถาปัตย์ออกแบบภายในนะครับ ทีนี้เนี่ยน้องจะได้รู้แล้วว่าเราควรจะมุ่งหน้าไปยังสถาปัตย์ออกแบบภายในมากกว่า หรือเราชอบมัณฑนศิลป์ออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ย เราชอบแบบ commercial อ่ะ เราชอบอะไรที่แบบ เป็นแบบงานกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มาเรียนคอร์สนี้ครับ คอร์ส Start Art and Design เราจะสอน basic เบื้องต้นของแต่ละสาขาวิชา และให้น้องๆเนี่ยได้ดูตัวอย่างของงานที่น้องจะต้องใช้นะครับ แล้วก็เราจะค่อยๆนะครับ ยัดข้อมูลเนื้อหานะครับ ที่มันเข้มข้น แต่เราพยายามทำให้มันสนุกนะครับ เพื่อให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยได้เรียนมันไปแบบ flow นะครับ อันนี้เป็นคอร์สเบื้องต้นนะครับ ซึ่งพี่จะให้น้องๆทุกๆคนเนี่ยเรียนก่อนที่จะเข้าไปยังคอร์สหลักอยู่แล้ว คอร์สหลักคืออะไร คอร์สหลักก็คือคอร์สสถาปัตย์เอ่ย คอร์สออกแบบนิเทศออกแบบภายในนะครับ แล้วก็มีวิชา drawing นะครับ ซึ่ง ถ้าน้องไปถึงมาถึงแล้วไปเรียนตัวคอร์สหลักเลยเนี่ย แล้วน้องไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้องชอบหรือเปล่า มันอาจจะทำให้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะล่นระยะเวลาในการค้นหาตัวเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ Born to be Art นะครับ แล้วก็พี่แบทพี่เอ็มนะครับ ก็จะให้คำแนะนำในส่วนของคอร์สเรียนนะครับ และทักเข้ามาทาง ไลน์ at sign born to be art นะครับ เพื่อที่จะดูว่าแต่ละคอร์สนั้นยังมีที่ว่างเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกันมาจนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และอย่าลืมนะครับคลิปวิดีโอถัดๆไปเราจะมาดูกันว่าเด็กถาปัตย์เรียนหนักเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ เท่านี้นะครับ ไปก่อนเจอกันที่โรงเรียนสวัสดีครับ